สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็มาแต่งหน้าคุยกันไปเนาะ ไม่มีอะไรจะทำแล้ววันนี้ก็ อย่างน้อยก็มีสาระกรุบกริบนะ สอนการแต่งหน้าก็เซต้าเหมือนเดิมค่ะ Professional Silicone Primer ค่ะ ทำให้รูขุมขนเรากระชับร่องรอยตื้นขึ้น การเกลี่ยรองพื้นง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้อ่าฮะ เจอกัน ค่ะ หลังจากลงคอนซีลเลอร์ทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่เป็นการสอนแต่งหน้านะคะ เป็นการแต่งหน้าเรื่อยเปื่อยของพี่พิมพ์แล้วกันเนาะพี่พิมพ์มันก็ไม่มีดีกรีที่แบบว่า เป็นอาจารย์เป็น makeup artist อะไรก็แต่งตามภาษาพี่พิมพ์นะ เดี๋ยวคนจะมาว่าอีกว่า โอ้กล้าใช้คำว่าสอน อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สอนพูดผิดค่ะ มาแต่งหน้าให้ดูเนาะตามสไตล์แบบนางคนนี้นาง KAREN PEEM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับเก่งๆ การแต่งหน้าเก่งๆ ก็พี่เล็กเซตา พี่เอ็ม พี่เอ็มเป็นเพื่อนพี่เล็กนะคะ แล้วก็ดลยาวาไรตี้ แล้วก็คิมจิรีนะคะ ตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นก็คือ makeup artist ตัวแม่ของจริงค่ะ แล้วก็ลินเซ่ค่ะอ่าฮะ แล้วใครอีกที่ฉันไม่ได้เอ่ย เดี๋ยวจะนอยกันอีก ไม่นอยไม่นอยใช่ไหมนี่เป็นการกดแป้งของพี่พิมพ์นะคะ ทุกคนบอกว่าพี่พิมพ์ขาเพิ่มน้ำหนักด่วน เป็นห่วง ขึ้นมา1 พาวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จาก 129 ตอนนี้เป็น 130 แล้วค่ะ ชั่งเมื่อเช้านี้นะคะ เพราะว่าตอนเช้าจะเป็นการชั่งน้ำหนักที่ดีของเรา เขาจะทาคอนิดนึงอือฮะนี่ค่ะ เห็นไหม เป็นการชั่งน้ำหนักที่ดีที่สุด เพราะว่าทุกอย่าง มันก็จะเบาโหลงไปหมดเข้าใจไหมคะ ห้ามชั่งตอนเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้ามชั่งตอนอันนี้นะ ตอนสระผมเสร็จเพราะมันจะหนักน้ำ โอเคค่ะ ต่อไปก็เขียนคิ้วนะคะ ตามสไตล์ก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นช่วงมะมอยซอยหยวกนะ แต่งหน้าไป วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวก็จะไป ซื้อของ อือหือ คิ้วฉันเขียนไว เห็นไหมล่ะหลายคนบอกว่าเขียนไวแล้วเท่ากันด้วยค่ะ บางทีก็ไม่เท่าค่ะถ้ารีบ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้หัวเราะอ้าวร้องไปเรื่อยละ เดี๋ยววันนี้เจอกันค่ะครัวคุณพีไม่พลาดค่ะไม่พลาด ทานข้าวนอกบ้านบ่อยไม่ดีนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะอันนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรนะ รสชาติอาหารมันไม่แซ่บเหมือนที่เราทำเอง วันนี้จะเป็นอาหารแบบว่าอาหารไทยนะคะ ผสมกับอาหาร ญี่ปุ่น อาหารจีนผสมกันไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ ก็แบบว่าโอ๊ยพอคุณพิมพ์หน่อยเถอะ ฉันก็เลยไม่กดไลค์ให้หล่อนไง ลงคลิปไป2 วัน ยอดยังไม่ถึงพันเลยค่ะ2 คลิป3 คลิป นอย แอนนอย ยอดไลค์กินได้ไหม มันเหมือนเป็นโฆษณาไม่ใช่มันเหมือนเป็นกำลังใจพูดผิด มันเหมือนเป็นกำลังใจนะคะแล้วยอดไลค์นี่ก็เหมือนว่าถ้าเราทำโฆษณาเราทำรายการทีวีถ้าเรตติ้งไม่ดีคนเจ้าของรายการมันก็เหนื่อย อย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าทำไปแล้วไม่มีคนดูไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยไหมดาว เพราะว่าอย่างเช่นโอเคเปรียบเทียบ อย่างเช่นเจ้าของ Socialcam อย่างเงี้ยค่ะมีคน follow 2 ล้าน 2.2 ล้านคน follow ชี แต่ บางทีบางคลิปของชีก็500นะไลค์เราก็ต้องปลงไปตรงนั้นเนาะคนที่มาติดตามเราก็ไม่ใช่ว่าจะมาดูเราทุกคนใช่ไหมล่ะจะมาให้แบบว่าคิดเป็น percentage มันก็ออกมาเป็นไปไม่ได้ในความคิดพี่พีมนะเข้าใจไหมมันก็ต้องแล้วแต่คนชอบคลิปนี้คนมาดูแล้วโดนก็จะกดกระหน่ำ summer sale จะมาให้ถึงแบบว่ายอด follow มีทั้งหมดยอด follow 80,000 จะให้เข้ามากดทั้ง 80,000 60,000 65,000 อย่างนี้มันก็ไม่ได้เนาะ เพราะทุกคนชีวิตก็ไม่ได้อยู่ที่ Socialcam เหมือนเรา เขาก็มีชีวิตอย่างอื่นต้องทำอีกเข้าใจ แต่สำหรับคนที่แบบว่า ติดตามกันจริงๆก็อุ้ยนี่เขียนคิ้วนานนะเนี่ยลำไยไงพูดไปด้วย มันก็เท่ากันเห็นไหม อายอ่ะ ไม่ได้แต่งหน้าแล้วมานั่งทอด ห่างคิ้วยาวเป็นนิดนึงนะคะวันนี้เราจะถึงกันแค่เรื่องการเขียนคิ้วนะคะเพราะ5 นาทีแล้วเดี๋ยวยาวไปคนก็จะไม่ดูนะคะโอเคค่ะเขียนคิ้วเสร็จ เราก็จะปัดตรงนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะปิดคลิปแค่นี้นะคะ เพิ่มน้ำหนักแล้วค่ะเพิ่มน้ำหนักแล้วค่ะ เพิ่มแล้วค่ะหนูเพิ่มน้ำหนักแล้วค่ะเห็นไหมคะอย่างน้อยทุกคนก็ได้เทคนิคการเขียนคิ้วจากพี่พิมพ์นะเช้านี้ ไม่ไร้สาระนะคะ มันมีทั้งสาระและก็ไม่มีสาระนะคะจำไว้ ชีวิตเราถ้ามีแต่สาระมันก็เครียดมันก็ปวดกระบาล นะคะ นี่ตะกี้ดูคลิปของเมานิดนึงเห็นนางแบบบ้านนาไปสอยไข่มดแดงแล้วแบบว่า โอ๊ย ข้าเจ้าอยากเลยเจ้าอยากกินไข่มดแดงอย่างขึ้นมากระทันหันแล้วค่ะแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะคะ ฝรั่งก็คงตกใจค่ะถ้าเห็นดิฉันไปเขย่ารังมดนะคะแล้วเอาลงมากินอย่างเงี้ยค่ะแค่ค่ะเสร็จเรื่องการเขียนคิ้วแล้วเห็นไหมใครอาจจะยาวไปนิดนึงใครก็ลบอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะยาวไปนิดนึงไม่นิดแล้วล่ะข้างเนี้ยโอ้โห ถึงสุพรรณเลย แค่ค่ะบ๊ายบาย นางไม่ไปค่ะนางก็จะมาแต่งหน้าต่อให้ดู นางบอกว่านางเป็นคนทำอะไรไม่เสร็จไม่สมบูรณ์แล้วมันไม่ใช่นางค่ะ อือหือ ตะกี้นางจะกดเครื่องหมายถูกนะคะแต่นางไปกดเครื่องหมายพอ นางคิดได้1 วินางก็บอกไม่จริงไม่จริงไม่จริงเราต้องแต่งให้เสร็จสิอย่างนี้คนเขาก็แค้นสิพี่พิมก็ใช้ Naked 2 นะคะ สีถามว่าระหว่าง Naked 2 กับ Naked 3 พี่พิมใช้สีอะไรเยอะที่สุด พี่พิมใช้ Naked 2 นะคะตอนนี้มีความรู้สึกว่า มันคือสีผิวเรา มันคือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน Naked 3 มันก็จะออกชมพูหวานๆนะคะ ก็ใครจะซื้อก็ศึกษาให้ดีนะคะว่าสีผิวโซนไหนแต่งหน้าตัวเองแต่งหน้าโทนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะออกชมพูม่วงๆนะคะ Naked 3 แต่นี้จะเป็นสี earth สี โทนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม ก็จิกคันจมูก ขนจมูกยาวขึ้นเหรอเลยคัน เป็นไปได้ ค่ะแล้วก็นี่ค่ะแต่งหน้าง่ายๆ แล้วไม่มีเทคนิคอะไรหรอกเพราะฉันไม่ใช่ช่าง ช่างเห็นจะบอกว่าอุ๊ยอีนี่แต่งหน้าน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย สีน้ำตาลลงแม่ทั้งใต้ตาเลยค่ะวันนี้อยากแบบว่า ดูตาแบบว่าจิกค่ะเพราะเดี๋ยวจะออกไปช้อปปิ้งต้องจิกชะนีฝรั่งค่ะ ทำไมเราไม่จิกผู้ชายฉันไม่ชอบผู้ชายฉันชอบผู้หญิงอ่ะเอ้าล้อเล่นนะคะ เพราะชะนีฝรั่งที่แต่งหน้าเข้มค่ะจริงๆค่ะ จะ day จะ night ก็ ไม่มีการเติมแล้วค่ะเติมตั้งแต่เช้าเลยค่ะชะนีฝรั่ง เสร็จละกี่นาทีเข้าไปแล้วอ่ะลำไยมาก8 นาทีเดี๋ยวเจอกัน กรีดอายไลเนอร์เสร็จไปข้างแล้วค่ะ ก็ง่ายๆ วันนี้ที่กรีดแบบหางไม่เชิดนะคะหางตรงค่ะ เห็นไหมหางลงๆอย่างนี้ จบข่าวไว้ละ เจอกัน ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันเลยนะคะ เป็นงานไวค่ะ เพราะว่า 9 นาทีเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดนะคะ นี่ค่ะ ปัดค่ะ ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ฮอมามา ผสมผสานกันไปแล้วแต่ชีวิตแต่ละวันนะ ปัดเก็บ รายละเอียดหัวล้านกรุบกริบ คางที่แหลมกรุบกริบนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ลิปสติก สีอะไรดี มีคน request ปากสีส้มนะวันนี้ จับได้สีไหนก็ทาสีนั้นแล้วกันสีนี้นะ อ่ะเห็นละ ปล่อยผมหรือมัดผมก็เลือกเอานะคะ เสร็จที่สำคัญเราก็ต้องวันนี้อยากจะเป็นสาวแบบ candy candy นะคะ กับ นี่ค่ะ เสร็จ วิถีชีวิตของนาง ปล่อยผม 10 นาทีผ่านไป เฮ้ค่ะ บ๊ายบาย ก่อนบ๊ายบายฉันจะรีวิวชุดวันนี้ฉันแต่งยังไง ไหนๆก็10ไปแล้วค่ะ เอ้ยหี ชอบอุทานไม่สุภาพค่ะ โทษที นี่นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบว่าชิคๆ นี่ค่ะ หิ้วกระเป๋าใบนี้ ถือกับแว่นนี้ด้วยแบบ เช็คตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบ ฉันเคปะ แซ่บปะเคค่ะทุกคน Have a good night นะคะ บ๊ายบาย เห็นไหม before and after.